ผู้ชายคนนี้ทุกครั้งที่เข้านอน จะล็อกประตูทั้งสองบานให้แน่น ปูทรายไว้ใต้เตียง ผูกขาของคุณเข้าด้วยกันให้แน่น มีกระดิ่งอยู่ที่มุมเตียงด้วย เป็นโรคจิตเภท คุณต้องออกจากห้องให้ตัวเองเสมอ ดังนั้นเขาจึงไม่หนีไปไหน แต่เพียงชั่วพริบตาเขาก็ตกอยู่ในความฝัน ปากของเขายังคงมีเลือดออก เขาพยายามระงับความเจ็บปวดและลุกขึ้นยืน ทุกสิ่งเป็นลางสังหรณ์ของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เขาอยู่ในสถานที่แปลก มีเสียงแปลกๆในหูของฉัน โปรดคืนร่างของเขาให้กับมาร์คด้วย เขามองไปรอบๆ แต่ไม่เห็นใครเลย คืนร่างร่างไหน จริงอยู่ว่าเขาไม่ทำงานและอยากกิน ในกระเป๋าของเขาเขามีแมลงด้วย เมื่อคุณไม่รู้ว่านี่คืออะไร จากนั้นเขาก็รู้สึกหนาวอยู่ข้างหลังเขา เขาหันกลับไปแต่ไม่เห็นอะไรเลย แต่ฉันเห็นใครบางคนอยู่ชั้นบน เขาโบกมือให้คนนั้นด้วย แต่แล้วชายคนนี้ก็หยิบปืนยิงเขา ไม่ ยืนทำอะไรอยู่เนี่ย เขาไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นฝ่ายตรงข้าม เขาวิ่งไปที่เมือง การซ่อนตัวในที่ที่มีผู้คนพลุกพล่านก็ไม่เลว คราวนี้คุณอีกครั้ง เห็นผู้ชายคนหนึ่ง ทุกคนเคารพเขา พวกเขาทั้งหมดเปิดทางให้เขาทีละคน สตีเว่นเดินตามผู้ชมที่คึกคัก ที่นี่เขาได้เห็นการพิพากษาประหารชีวิต ฉันเห็นเพียงอาเธอร์จับมือชายคนนั้นเท่านั้น รอยสักบนมือจากสีดำเป็นสีน้ำเงิน พิสูจน์ว่าคนนี้จริงใจมาก หากรอยสักเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีแดง แล้วมันก็พิสูจน์ว่าคนนั้นมีความผิด ความตายจะพรากวิญญาณของเขาไป ในเวลานี้ทหารรับจ้างคนหนึ่งพูดกับอาเธอร์ การทำธุรกรรมที่มีปัญหา ฉันเพิ่งเห็นเขายืนขึ้นและตะโกนเรียกฝูงชน ขอให้แฮโรจงเจริญ ทุกคนคุกเข่าลง มีเพียงสตีเว่นเท่านั้นที่ยืนอยู่ที่นั่นอย่างลังเล สตีเว่นบอกว่าเขาไม่รู้อะไรเลย อาเธอร์ยกมือขึ้นและขอให้เขามอบด้วงตัวนั้น สตีเว่นส่งมอบมันให้ทันที แต่ร่างกายของเขาไม่ฟังการควบคุม เพื่อความอยู่รอดสตีเว่นกล่าว ขออภัยนี่ดูเหมือนจะเป็นปฏิกิริยาปกติ เอามันไปเถิด ด่วนๆรับเลย อาเธอร์ออกคำสั่งทันที ให้รุ่นน้องล้อมสตีเว่น เมื่อพวกคุณพยายามกำจัดแมลงออกไป สตีเว่นหมดสติไปทันที เมื่อเขาตื่นขึ้นมาทุกคนรอบตัวเขาก็ล้มลง และแมลงยังคงอยู่ในมือของเขา ชื่อหยาบคายบางอย่าง พยายามขโมยแมลงจากมือของสตีเว่น แต่สตีเว่นก็หมดสติไปทันที เมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาก็เห็นผู้คนรอบตัวเขาทั้งหมดล้มลงกับพื้น แต่แมลงยังคงอยู่ในมือของเขา สตีเว่นยังไม่มีเวลาคิด แล้วอาเธอร์ก็มาอีกครั้ง ทำให้สตีเว่นต้องวิ่งหนีด้วยความกลัว ท้ายที่สุดแล้วใครแอบปกป้องคุณอยู่ ฝูงชนรอบตัวเขาล้อมรอบเขา สตีเว่นต้องขโมยรถ โดนแก๊สอย่างเมามัน เขามาถึงถนนบนภูเขา ดูเหมือนว่าแมลงมีความสำคัญมากสำหรับพวกเขา พวกเขายังส่งรถมาไล่ล่าเขาด้วย ฉันกำลังทำอะไรอยู่ฉันไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยด้วยซ้ำ สตีเว่นกำลังตื่นตระหนก ฉันเกือบชนรถบรรทุกไก่ หญิงชราในรถชูนิ้วกลางให้เขา สตีเว่นยังไม่มีเวลาคิด แล้วทหารรับจ้างก็กระโดดขึ้นไปบนหลังรถของเขา เตรียมบุกเข้าไป สตีเว่นรีบโยนเค้กใส่หน้าเขาอย่างรวดเร็ว ถือเป็นการสุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าให้เขา แต่มีรถอีกคันมาอยู่ข้างๆฉัน เมื่อตกอยู่ในอันตรายสตีเว่นก็เป็นลมอีกครั้ง หลังจากตื่นนอนรถข้างๆก็หายไป ในมือของเขาเขาก็ถือปืนด้วย ทหารรับจ้างล้มตาย ในขณะนี้ข้างๆเขามีเสียงลึกลับ มีรถบรรทุกนะไอ้โง่ คุณพูดอะไร ระวังรถบรรทุกนะครับ ในเวลานี้รถทั้งสองคันประกบกันทั้งสองด้าน ตามกฎ เมื่อคุณตกอยู่ในอันตราย พลังจะเข้าสู่ร่างกายของคุณ เมื่อเขาตื่นขึ้นมา รถถูกทำลาย และเขากำลังขับถอยหลัง เจ๋งจริงๆ แต่ครั้งนี้เขาไม่โชคดีอีกต่อไป ในเวลานี้รถของเขาเสีย กองทัพศัตรูมาอยู่ข้างหน้าเขา สตีเว่นต้องยกมือยอมแพ้ แต่ไม่กี่วินาทีต่อมา ไม้ล้มลงเยอะมาก พวกอันธพาลถูกจัดการไปหมดแล้ว เมื่อร่างไม้กระทบเขา เขาตื่นแล้ว ปรากฏว่านี่เป็นเพียงความฝัน เขาตรวจสอบล็อกขาของเขาอย่างรวดเร็ว โชคดีที่มันยังอยู่ที่นั่น คนที่มีหลายบุคลิกเช่นคุณ คุณต้องทำเช่นนี้เพื่อป้องกันตัวเอง หลีกเลี่ยงการวิ่งเล่นหลังการนอนหลับ ขณะนั้นเขาพบว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ แต่ฉันเพิ่งนอนวันศุกร์ ผ่านไป2 วันแล้ว เขารีบไปตรวจการบ้านทันที ตรวจพบว่าขาโต๊ะมีการเคลื่อนไหว เขาเดินตามรอย ค้นพบโทรศัพท์ ข้างบน เป็นสายเรียกเข้าจากคนที่ชื่อไลลา เมื่อสตีเว่นกำลังจะโทรมาที่นั่น แล้วเรื่องประหลาดก็เกิดขึ้น เขารีบไปห้องน้ำเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ทันที แต่เห็นเขาในกระจกที่ขยับได้ แต่เขาก็ยังยืนนิ่งอยู่ แล้วบ้านก็เริ่มสั่นสะเทือน สตีเว่นวิ่งหนีอย่างเมามัน ไปที่ลิฟต์ เขาปิดประตูลิฟต์ไม่ได้ ปิดแล้วเปิดอีกครั้งโดยอัตโนมัติ ทันใดนั้นเขาก็เห็นปีศาจกำลังเดินมาหาฉัน สตีเว่นวิ่งเข้าไปในลิฟต์ด้วยความตื่นตระหนก กดปุ่มปิด แต่ประตูปิดแล้วเปิดโดยอัตโนมัติ ในขณะนี้สตีเว่นเห็นปีศาจกำลังเดินมาหาฉัน แป๊บเดียวก็กลายเป็นหญิงชรา แต่ดูเหมือนเธอกลัวเขามาก ฉันก็เลยรีบออกไป แต่เมื่อสตีเว่นไม่เข้าใจอะไรเลย แล้วเขาก็ขึ้นรถบัส ในพริบตา เขาเห็นปีศาจนั้นอีกครั้ง ปีศาจก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง สิ่งแปลกประหลาดยังคงเกิดขึ้นในเวลากลางวันแสกๆ ไม่เพียงแค่นั้น เขายังเห็นผู้ไล่ตามในความฝันด้วย ในความฝันอาเธอร์แค่ต้องการจับมือใครสักคน แล้วเขาจะพิพากษาคนนั้น สตีเว่นมาถึงพิพิธภัณฑ์อย่างรวดเร็ว แต่จู่ๆอาเธอร์ก็รอเขาอยู่ที่นี่ ทำให้สตีเว่นถอยหนีด้วยความกลัว อาเธอร์จึงจับมือของสตีเว่นไว้แน่น ต้องการที่จะตัดสินคุณ แต่ความสมดุลยังคงสั่นไหว ไม่ได้ให้คำตอบที่ถูกต้อง สร้างความประหลาดใจให้กับอาเธอร์มาก เขาต้องปล่อยสตีเว่นไป แต่ตอนกลางคืน มีสัตว์ประหลาดมาที่นี่ ครั้งนี้มันรุนแรงมาก สตีเว่นใช้ถุงนั้นล่อมัน เตรียมที่จะออกไปจากที่นี่ แต่สัตว์ประหลาดก็ไล่ล่าเขาอย่างไม่สิ้นสุด สตีเว่นพยายามวิ่งไปห้องน้ำ จึงถือว่าปลอดภัยชั่วคราว แต่เป็นเงาในกระจก โทรหาคุณอีกครั้ง ฉันสามารถช่วยเราได้ โปรดให้ฉันควบคุมคุณ ไม่การควบคุมอะไรฉันไม่เข้าใจ ใกล้เข้ามาแล้วเหลือเวลาไม่มากแล้ว ให้ฉันช่วยเรา ตอนนี้อัศวินแห่งดวงจันทร์ปรากฏตัวแล้ว ในเวลานี้สัตว์ประหลาดพังประตูลง สัตว์ประหลาดจากเมื่อก่อนยังคงดูร้าย แต่ตอนนี้มันช่างน่าสังเวช มันถูกต่อยและต่อยโดยอัศวินพระจันทร์ผู้บ้าคลั่ง